ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ภัยพิบัติและโรคระบาด ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของมนุษยชาติ ทั้งผู้กำกับดูแล ผู้ลงทุน ผู้ประกอบธุรกิจ ทั่วโลกต่างให้ความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ประเทศไทยประกาศเจตนารมณ์บรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปีค.ศ. 2050 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีค.ศ. 2065 เพื่อร่วมกับประชาคมโลกต่อสู้กับปัญหาเหล่านี้ กลต.ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลตลาดทุนของประเทศกำหนดเรื่องความยั่งยืนเป็นหนึ่งในเรือธงของแผนยุทธศาสตร์ ปรับหลักเกณฑ์และนโยบายสอดรับกับการขับเคลื่อนทั้งในระดับประเทศและสากล วางรากฐานการพัฒนาระบบนิเวศเพื่อตลาดทุนยั่งยืน โดยคำนึงถึงองคาพยพ 6 ด้าน กลต.ยกระดับการเปิดเผยข้อมูลของบริษัทจดทะเบียนแบบ 56-1 One Report ให้ครอบคลุมด้านความยั่งยืน ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2565 โดยจัดอบรม สัมมนาเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจการเปิดเผยข้อมูล เพื่อให้บริษัทจดทะเบียนเป็นแกนกลางในการเชื่อมโยง supply chain ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ส่งเสริมการจัดสรรเงินลงทุนสู่กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คำนึงถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยผลักดันการออกผลิตภัณฑ์การระดมทุน และการลงทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมทั้งยกเว้นค่าธรรมเนียมการยื่นคำขออนุญาตและแบบ filing ให้ผู้ออกตราสารหนี้กลุ่มความยั่งยืน นำเสนอหลักการ iCode เป็นแนวทางการบริหารเงินลงทุนอย่างรับผิดชอบและยั่งยืนแก่ผู้ลงทุนสถาบัน ซึ่งได้ตอบรับหลักการเพิ่มมากขึ้น และส่งเสริมหลักการลงทุนที่รับผิดชอบหรือ PRI พร้อมประกาศหลักเกณฑ์รองรับกองทุนรวมเพื่อความยั่งยืนและคู่มือต่างๆ ช่วยให้เกิดความโปร่งใส ลดความเสี่ยงการฟอกเขียวลวงผู้ลงทุน การพัฒนาที่ยั่งยืนย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ โดยปราศจากความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและต่างประเทศ และในปีที่ผ่านมา กลต.ร่วมกับหน่วยงานกำกับดูแลในภาคการเงิน จัดทำ Sustainable Finance Initiative for Thailand เพื่อกำหนดทิศทางและกรอบการดำเนินงานในภาคการเงินไทย รวมถึงการจัดทำ Thailand Taxonomy โดยกลต.เป็นหน่วยงานภาครัฐแห่งแรกของไทยที่ร่วมเป็นผู้สนับสนุน TCFD เพื่อส่งเสริมให้บริษัทจดทะเบียนเปิดเผยข้อมูลตามมาตรฐานสากล กลต.ทำงานเชิงรุกร่วมกับหลากหลายองค์กรในระดับประเทศเพื่อขับเคลื่อนตลาดทุนสู่ความยั่งยืน และร่วมมือกับหน่วยงานระดับโลกเข้าร่วมกิจกรรมและสัมมนาเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาระบบนิเวศตลาดทุนยั่งยืน ร่วมแสดงเจตนารมณ์การมีส่วนร่วมขับเคลื่อนตลาดทุนไทยสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ในกิจกรรมคู่ขนานของการประชุม COP26 รวมถึงร่วมเตรียมความพร้อมสู่ COP27 จากผลงานที่ผ่านมา ก.ล.ต.มุ่งมั่นผลักดันให้บริษัทจดทะเบียนไทยเข้าสู่การดำเนินธุรกิจที่ยั่งยืน ตอบโจทย์ความต้องการของทั้งผู้ลงทุนไทยและสากล ก.ล.ต.จะยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง โดยการเริ่มต้นจากตัวเราเพื่อเป็นโอกาสสู่ความยั่งยืน นำไปสู่การบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ เพื่อช่วยรักษาและส่งมอบโลกใบนี้ให้แก่ลูกหลานของเราได้อย่างเต็มภาคภูมิ